कब से तुम कर रहे हो โอ้ยมึงกู่มาแล้วไอ้ดงนึ็บดวงวันจะนีกับคือไม่ได้กูเลยมึง้องตายอยู่ที่นี่แล้วเว้ยฆ่ามันได้ฆ่ามันโอ้ยยังควายเลยจู้เขาไม่ได้เดี๋ยวมนออไมเนี่ย เป็นอะไรที่บอกด้พ่อแสนสุจริตารมาครั้งนี้ต้องการมาช่วยเหลนอนน งลงเอาสิอย่าท้าทำไมอะองงเอาอาวุธอยู่ในมือของท่านตัดหัวเขาเลยอย่าท้าเลยอย่าท้ามาัาามานพระยาคัพโง่ท่านกระตุ้นถงมืของท่นเจ้าเนาี่ยนะสายเลยองค์กษัตริย์แสงสุริยาไม่มีน้ำยา <c oughs> ทาั้งงาเสียดายองค์กษัตริย์แสงสุริยานะั้นมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทั้งสิบสองบรรดา เป็นกษัตริย์ยอดนักล้มยากที่จะหาผู้ใดเทียบเทียมแต่ราชบุตรของเขาปามีฝีไม้ลายมือไม่ผิดประการปลายแถวปลายแถวไอ้นุ่มนึกยังไงวะถึงได้ดินโดนเอาชีวิตมาตายที่นี่ถามมันตอบสิตอบมันสิพระค้าจะมีเรื่องวะน้ององท่านข้าพ่อเรา เรต้องการจะแก้แค้นในเมื่อเราเสียท่าท่านแล้วเดี๋ยวยาูชาอยู่เลยจะเก็บไปทำไมเราตัดหัวเราเลยโอ้ห่างพี่นะเสียดายนะดอนหน้าถ้าหากมีมือของเจ้าเก่งได้สักครึ่งหนึ่งของคำที่เจ้าว่ามาแล้วล่ะก็เจ้าคงจะทำสำเร็จไปแล้วแต่เอาเถิดถ้าหากเจ้าตายตอนนี้ต้องคงจะไม่มีอะไรดีขึ้นมา เราะฉะนั้นแลยทหารเอ้ย่าวมาบาดามึงก็ไปปิดตายแล้วประกาศพัวไปทาง12มันนะอีกเจ็ดวันกูจะมิงพ่อหมดจะทำการประหารชีวิตแก่บ้าโดยการเชื่อดือยทีละชิ้นทั้งเป็นราวนี่มีพวกึงได้ตาของใจมึงเนี่ย อดสู้ผูกพวกศัตรูมันมิ่นองค์เกวฟ้าคงต้องสิต้องถูกมันมินเรือทีหนาคงไม่ได้กลับปีโน,นที่หกต้องมาตายปวดท้องสมัยนั้